คลิปนี้ผมก็ชวนมาคุยเรื่องปุ๋ยกันต่อนะครับ ก็คือ ว่าสิมาเทียบให้เบิ่งระหว่างการหว่านปุ๋ยแห้งกับปุ๋ยน้ำนี่แหละจากคลิปที่แล้วก็เป็นส่วนนี้นะครับ คือส่วนที่หว่านแห้งนะครับหว่านปุ๋ยแห้ง มันก็สิบ่ค่อยเสมอกระเดินกระเด็นจั่งซี้ล่ะนะครับ การกินปุ๋ยมันก็สิบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ที่เห็นเขียวๆทางพู้นก็สิแม่น มันบางหันมันหลุบมันมีน้ำนะครับ แต่ว่าไร่นี้ก็คือเป็นไร่หลุบที่มันมีน้ำ จริงๆน้ำหลายก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ มันก็เขาเจ้าบ้านเราเอิ้นเหยียบน้ำเนาะ มาพอดีมาเห็นน้ำใสๆจั่งซี้แล้วก็คิดถึงบรรยากาศนะครับ ลักษณะนี้ก็ตอนเป็นเด็กน้อยก็คือเขาเจ้าบ้านผมเอิ้นใส่เบ็ดปลาเข็งน้อยเนาะ ไร่นี้ก็อยู่เทิงโคกนี่ก็มีปลาเลยครับปลาน้อยๆเพราะว่าปลานี่มันมาจากสาผมพู้นล่ะมันบืนมาฮอดพี้เลยครับ ไกลเติบอยู่ ไร่นี้มันหลุบมันก็มาผมเห็นปลาโลคอกอยู่แม่นก็สิว่า แต่ว่าก็โดยทั่วไปทุกปีนี่มันฝนดีเนาะ สมัยเก่าที่มันบ่ มีหว่านมียาหลายก็ใส่เบ็ดนำส่ำนี้ก็ได้กินได้ป่นได้แจ่วนะครับ มา กับข้าวกับน้ำบ่ได้คิดว่าสิเอามาแต่บ้านดอกมาหานาทั้งนั้นล่ะครับ ใส่กินกลางวันเอาเหลือก็เมียกินในบ้านพร้อม ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ วิถีชีวิตชาวนาสมัยก่อนนะครับ ก็คือ ใส่เบ็ดใส่ขอกินปูกินปลาไปหน้านี้เนาะ แต่ว่าก็มันก็ วิถีตอนนั้นมันก็เป็นวิถีของยุค90เนาะ ยุคที่ว่าทันได้รู้จักกรุงเทพปานใดนะครับ ปลายๆ90นี่ก็เริ่มเข้าสู่ ชีวิตเมืองหลวงกันแล้วนะครับ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไป ผมเองก็ได้มีโอกาสกลับมาอยู่บ้านก็ถือว่า เจ้าของมีบุญอยู่ก็ว่าจั่งซี้เลยเนาะครับเนาะเพราะว่าใจนี่มัน คันลูกอีสานคือกันทุกคนมันสิมีความรู้สึกลึกๆอยู่คือกันอยู่ ความรู้สึกการคิดฮอดบ้านการคิดถึงวิถีนี่ มันสิมีฝังรากลึกในกับทุกคนอยู่ดอกถ้าเป็นลูกอีสาน ก็ผมก็ ถือว่าผมโชคดีอยู่ ก็สิเรียกว่าเป็นบั้นปลายชีวิตหรือว่าจั่งใดก็บ่อาจสิบ่ บั้นปลายดอกอาจสิเป็นช่วงกลางๆนะครับ ก็คิดว่าอยากสิมาใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ล่ะ ก็ได้จั่งใจอยู่ครับก็คือ พยายามสิใช้วิถีชีวิตแบบเก่าที่เราบ่ได้พึ่งทุนหลายพอปานใดนะครับ ก็เป็นวิธีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าในความเป็นจริงเราก็หลีกเลี่ยง เรื่องเงินเรื่องทุนบ่ได้ดอกแต่ว่า ก็พยายามปรับสองส่วนให้มันเข้าหากันนะครับ คลิปนี้ก็คร่าวๆก็มาชวนกันเบิ่งการเบิ่งปุ๋ยนะครับ หลักๆของเนื้อหาก็ได้ก็เลย ชวนมาคุยในส่วนของใส่เบ็ดปลาเข็งน้อยนำ เห็นน้ำมันใสก็เลยคิดถึงบรรยากาศนะครับก็เลยเอามาเว้าสู่กันฟังซื่อดอก